มามาร์กหน้าและทำความสะอาดผิวหน้าไปพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะทุกคนทำไปพร้อมๆกันเลยทั้งล้างหน้าแล้วก็มาร์กหน้าเลยนะคะ เปลวจะใช้เป็นมาร์คโคลนของไอเลอร์สกินค่ะ ตัวนี้เขามีดีไซน์นวัตกรรมที่เป็นแบบแยก สอง ช่อง ช่องโคลนสีดำนะคะ จะใช้ในการทำความสะอาด ส่วนช่องโคลนสีขาวจะใช้ปลอบประโลมผิวค่ะ ยังไม่ต้องตกใจนะคะ ทุกคนไม่ได้ทำทีละขั้นตอน แต่เราจะทำพร้อมกันทั้งสองขั้นตอนเลยค่ะ เราจะใช้โคลนสีดำนะคะ ใช้ทาบริเวณที่มีความมันเช่น T-zone ปีกจมูกคางทาให้หนาพอปิดผิวค่ะ แบบมองไม่เห็นผิวเรานะคะ ตัวสูตรโคลนสีดำนะคะ จะเป็นตัวที่ช่วยทำความสะอาดผิวควบคุมความมัน แล้วก็ดูแลผิวที่เป็นสิวค่ะ ใครที่เป็นคนผิวมันนะคะ เปลวแนะนำตัวนี้เลย ทาโคลนดำครบแล้วนะคะ เราก็จะมาทาโคลนสีขาวบ้างค่ะ ตัวโคลนขาวนะคะ จะใช้บริเวณที่เป็นแก้มหน้าผากนะคะ ตัวนี้ทาบางๆก็พอ ตัวโคลนสีขาวนะคะ จะเป็นตัวที่ช่วยปรับสีผิวให้กระจ่างใสฟื้นฟู แล้วก็เป็นเกราะป้องกันผิวค่ะ และตัวนี้ช่วยกระชับรูขุมขนด้วยนะ ทาโคลนทั้งสองสีจนครบทั่วใบหน้าแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วก็นวดวนเบาๆค่ะ โคลนทั้งสองสูตรของไอเรอร์สกินปราศจากแอลกอฮอล์พาราเบน แล้วก็ไม่มีสีสังเคราะห์ และตัวนี้ก็อ่อนโยนต่อผิวค่ะ หลังจากที่นวดวนเบาๆจนทั่วใบหน้าแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ หลังจากที่ใช้ผิวไม่แห้งตึงแล้วก็ไม่แห้งเอียดนะคะ ผิวหน้าดูชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็ยังสะอาดด้วย เพราะว่าเราได้ล้างหน้าให้สะอาด แล้วก็ยังได้มาร์กหน้าให้ชุ่มชื้นด้วยค่ะ มาร์คโคลนตัวนี้เป็นสูตรอ่อนโยนต่อผิวนะคะ ใครที่เป็นผิวแพ้ง่ายผิวบอบบางสามารถใช้ได้นะ เปลวชอบมองผิวของตัวเองเวลาหลังจากที่ล้างหน้ามากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นผิวหน้าที่ดูสะอาดแล้วก็ดูชุ่มชื้นสุดๆ